การสำนัก สำนักงานทหารพัฒนาภาคสาม หัวหน้าศูนย์ข่าวยาเสพติดกองทัพภาคที่สาม รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์ ท่านนายอำเภอแม่ริมท่านรองผู้บังคับการกองบินที่สี่สิบเอ็ด ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเหมืองแก้ว ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลสันโป่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาดอนแก้ว ห้วยทรายและสลวงนะครับ ขออนุญาตทักทายให้ครบทุกท่านเท่าที่ผมได้ทราบว่าท่านได้กรุณามา ก่อนอื่นขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับตามที่ ผมได้เอ่ยนามมาหากว่า ไม่ได้เอ่ยนามท่านผู้ใดที่มาก็ขออภัยด้วยนะครับ ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กรุณากล่าวต้อนรับทุกท่านนั้น ผมก็ขออนุญาต กล่าวต้อนรับเข้ามาอีกชั้นหนึ่งก็คือในฐานะที่ เป็นเจ้าของบ้านคือกองพลทหารราบที่เจ็ดแห่งนี้ขออนุญาตมอบ พื้นที่นี้ ให้เป็นพื้นที่ที่จะเป็นประโยชน์ในทุกๆด้านทุกๆมิติของ พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับนอกจากนั้นในพื้นที่ส่วนกว้างออกไปนั้นกองพลทหารราบที่เจ็ด มีหน่วยขึ้นตรงที่มีพื้นที่ อยู่ในห้าจังหวัด ภาคเหนือตอนบนนี้นะครับรวมอีกหนึ่งจังหวัดคือจังหวัดลำพูนถึงแม้ว่าจะไม่มีที่ตั้งของหน่วยทหารของกองพลทหารราบที่เจ็ดอยู่ที่นั่นแต่ก็เป็นพื้นที่ที่เราปฏิบัติงาน รวมทั้งสิ้นหกจังหวัดด้วยกันครับคือเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปาง พะเยาและแม่ฮ่องสอนนี่คือคือบ้านหลังใหญ่ของกองพลทหารราบที่เจ็ดโดยโดยภาคขยายก็คือหากว่ารวมกรมทหารราบอีกสองกรม กองพันทหารราบอีกหก กองพันและกองพันทหารปืนใหญ่อีกสองกองพันนะครับก็เป็นบ้านหลังใหญ่ซึ่ง ขออนุญาตเป็นผู้แทนของ กองทัพบกนะตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนั้นทหาร ก็คือส่วนหนึ่งของประชาชนเราขออยู่เคียงข้างและท่ามกลางประชาชนและหกจังหวัดที่ผมได้กล่าวมานั้นก็คือหกจังหวัดล้านนา กองพลนี้ขอเป็นกองพลคนล้านนานะครับ กองพลคนล้านนาแล้วกลับเข้ามาในพื้นที่ส่วนส่วนนี้อีกทีหนึ่ง พื้นที่ส่วนแคบๆส่วนที่เฉพาะที่ กองบัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดตั้งอยู่นี้ โดยนัยยะโดยความหมายแห่งอดีตในทางประวัติศาสตร์นั้นก็คือที่พักทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เราจึงเรียกที่แห่งนี้ว่า เป็นนามลำลองของกองพลนี้อีกนามหนึ่งว่า ทุ่งยั้งทัพพระองค์ดำนะครับเป็นทุ่งยั้งทัพพระองค์ดำโดยนัยยะของกองพลนี้กองพลคนล้านนานัยยะที่หนึ่งหรือความหมายที่หนึ่งคือความหมายในอดีต เป็นทุ่งยั้งทัพเป็นทุ่งยั้งทัพพระองค์ดำ มีความหมาย ในความ สำคัญในการทำสงครามเพื่อสันติภาพนะครับ โดยนัยยะปัจจุบัน ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการกันอยู่ขณะนี้ตามที่ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวถึงว่า กองพลนี้ จะเป็น กองพลที่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ จะใช้ ให้มีความสุข จะจัดงานจะจัดกิจกรรมต่างๆก็ขอมอบให้เป็นสมบัติของพี่น้องชาวเชียงใหม่ และงานในวันนี้ก็มี พี่น้องอีกห้าจังหวัดในล้านนาของเราด้วยนะครับก็มีท่านจังหวัด ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกรุณามาเองนะครับ จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงราย ต่างก็ได้จัดกิจกรรม ในเรื่องของการแสดงพื้นเมือง ศิลปวัฒนธรรมและการนำสินค้าและการมา สนับสนุน หรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆเหล่านั้นตาม นโยบายของท่านแม่ทัพภาคที่สามที่ได้ มอบหมายเอาไว้นะครับ โดยนัยยะแห่งอนาคต หรือความหมายในอนาคตนั้นจากความเป็นทุ่งยั้งทัพเพื่อการสงคราม ที่แห่งใดก็ตามขอให้ท่านได้สังเกตนะครับในประวัติศาสตร์ที่แห่งใดก็ตามที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ใช้ในการศึกสงครามนั้นที่แห่งนั้นก็ย่อมมี ความหมายโดยนัยยะที่จะเป็นที่ที่จะเจริญรุ่งเรือง นำไปสู่อนาคต การเดินทัพของพระองค์ท่านเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อนนั้น มาหยุดยั้งอยู่ที่นี่เพราะพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตเสียก่อนแต่ณวันนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระองค์ท่านเพียงครึ่งเดียวคือความ ปรีชาสามารถในการสงครามแต่ว่าการสงครามนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อสันติภาพนะครับสันติภาพล้วนจะต้องแลกมาด้วยการสงคราม เรามุ่งมองไปภายหน้าอนาคตของเราเมื่อจะก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนนั้น ทุ่งยั้งทัพแห่งนี้ก็จะเป็นฐานที่มั่นแห่งความเจริญรุ่งเรือง ทหารในยามสงครามนั้นก็เป็นเขี้ยวเล็บที่จะต่อสู้ แต่ในยามยามสงบที่จะนำสู่สันติสุขในอนาคตนั้นก็จะเป็นกล้ามเนื้อเป็นกำลังเป็นฐานสำหรับการมุ่งมั่นไปสู่ สันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง ทุ่งยั้งทัพแห่งนี้ยังมีเส้นทางอันยาวเหยียดที่จะไปยังอังวะนะครับเส้นทางเหล่านั้นก็คือเส้นทางที่จะ เปิดไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน การเชื่อมโยงประเทศเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนนั้นประชาชนแต่ละคน ก็มีฐานะเป็นนักการทูตหรือเป็นการทูตสาธารณะนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้จัดให้มีคอนเสิร์ตของชาวไทยใหญ่ มีศิลปินชื่อดังของชาวไทยใหญ่มา ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งชาวไทยใหญ่เนี่ยมาชมกันจำนวนมาก นั่นคือการส่งสัญญาณว่าความสุขไร้พรมแดนนะครับ ความสัมพันธ์ต่างๆ จากทุ่งยั้งทัพแห่งนี้จะสั่นสะเทือนออกไปให้เป็น ทุ่งแห่งสันติภาพ เส้นทางที่จะเดินต่อไปนี้ก็จะเป็นเส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวนามมาทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน พลตรีสรยุทธ์รังสีผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบสาม ในนามของแม่ทัพภาคที่สามนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านนายกองค์การ บริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และก็ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ครับ ในโอกาสนี้ก็ผมอยากจะขอให้ทุกท่านได้ได้มีความสุข กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ จะดำเนินการต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์นั้นมีความชัดแจ้งอยู่ในตัวและสามารถสัมผัสได้ว่า ความสุขที่เกิดขึ้นจากงานนี้มีอะไรบ้าง และก็ยินดีครับที่ท่านนายกได้แนะนำว่า ถ้าจะมีอะไรอีกในอนาคตเรายินดี เราไม่ใช่มืออาชีพในการจัดงาน แต่เรามีความมุ่งมั่นใน ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากผลของการจัดงานนะครับ เพราะฉะนั้นหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่เรียบร้อยก็ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างยิ่งณที่นี้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานขอกราบเรียนเชิญท่านผบด้านบนเวทีก่อนนะครับขอเรียนเชิญท่านผบด้านบนเวทีก่อนนะครับ ลำดับต่อไปก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะได้ขึ้นสู่บนเวทีขอกราบเรียนเชิญลิโนกราบเรียนเชิญท่านพลตรีชัยพฤกษ์อัยภาคผู้อำนวยการสำนักพัฒนาภาคสามกราบเรียนเชิญท่านพันเอกกสิดิตหลังกรดรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกราบเรียนเชิญนะครับท่าน
เสียงแห่งประเทศไทยค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับ กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอแม่ริมครับคุณประจวบกันทิยะกราบเรียนสามในนามของแม่ทัพภาคที่สามได้กล่าวเปิดงานและร่วมทำพิธีเปิดงานขอกราบเรียนเชิญ
ค่ะและอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะได้มอบรางวัลนะคะสำหรับผู้ชนะเลิศในการประกวดโคมลอยการประกวดกระทงไฟและการ
ประเพณีเดือนยี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับทุกแขนงหนังสือวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์และอินเทอร์เน็ตทุกหน่วยงานได้ร่วมกันบูรณาการจัดงานนี้เพื่อคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนักท่องเที่ยวและชาวเชียงใหม่รวมถึงเมื่อสักครู่ท่านพิธีครับท่านพลตรีสรายุทธรังสีผู้บัญชากิจกรรมในวันนี้มีความหลากหลายครับและทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเราทุกคนครับจะได้ร่วมกันสืบสานประเพณีที่ดีงามคือและอินเทอร์เน็ตที่ได้รับการประสานจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามในวันนี้ซึ่งสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนั้นเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ที่ประชาสัมพันธ์การจัดงานในวันนี้ด้วยนะครับ
และเราจะ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านรักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผม นะครับในนามของ ท่านแม่ทัพภาคสามซึ่งท่านได้ติดภารกิจสำคัญ จึงได้มอบหมายให้กับผมมาเป็นผู้แทน ในพิธีเปิดงานมหกรรมยี่เป็งณทุ่งยั้งทัพ เพื่อคืนความสุขให้กับคนในชาติในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ที่คณะผู้จัดงานได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ยังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นและความก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่ง ของการพัฒนาพื้นที่ ทุ่งยั้งทัพพระองค์ดำ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ให้มีความเชื่อมโยงไปสู่ประชาชน และชุมชนนอกค่ายอย่างเป็นรูปธรรม ตามนโยบายของกองทัพบก รวมทั้งการส่งเสริมให้ส่วนราชการ ประชาชน ชุมชนและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมด้วยการร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติและร่วมรับผิดชอบ ในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ดังกล่าว ให้สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละหน่วยงาน เพื่อร่วมคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน และร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณียี่เป็ง ให้อยู่กับพี่น้องประชาชนสืบต่อไป สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ในนามของกองทัพภาคที่สาม ผมขอขอบคุณในการมีส่วนร่วมและร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่ได้เข้ามาสนับสนุนการจัดงานให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานมหกรรมยี่เป็ง ณ ทุ่งยั้งทัพ เพื่อคืนความสุขให้กับคนในชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และขอให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่มุ่งหวังไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีหนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานพิธีและพิธีเปิดงานยี่เป็งณทุ่งยั้งทัพแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะและงานยี่เป็งณทุ่งยั้งทัพค่ะไปโคมลอยทั้งหมด หนึ่งพัน ดวงค่ะ เพื่อที่ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในงานประเพณีเดือนยี่เป็งค่ะ
พิธีเปิดงานยี่เป็งณทุ่งยั้งทัพแห่งนี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ การตีกลองมีความฮึกเหิมและการเอาฤกษ์ชัยในวันนี้ด้วยถือว่าเป็นชัยมงคลในการเปิดงานยี่เป็งณเจ็ดจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาด้วย
ค่ำคืนเดือนยี่เป็งตลอด เก้า วัน เก้า คืนค่ะ
ในเรื่องครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับพิธีเปิดงาน ยี่เป็งณทุ่งยางทัพแห่งนี้โดยกองพลทหารราบที่เจ็ดในวัน ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพิธีเปิดอย่างเป็นที่ลึกด้วยนะครับในพิธีเปิดงานยี่เป็งณทุ่งนะครับได้ร่วมบันทึกภาพในพิธีเปิดงานยี่เป็งณทุ่งยางทัพโดยกองทัพภาคที่สามมณฑลทหารบกที่สามสิบสามค่ายกาวิละกองพลทหารราบที่เจ็ดสักครู่หนึ่งพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีการแสดงแสงสีเสียงตำนานสมเด็จพระนเรศวรให้ทุกท่านได้รับชมด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมโคมลอยที่เชียงใหม่ค่ะได้มอบรางวัลนะคะให้กับผู้ชนะเลิศการแข่งขันโคมลอยในช่วงเช้าที่
กับองค์การบริหารส่วนตำบลสลวงครับ
ค่ะก็เป็นการมีส่วนร่วมนะคะขององค์กรปกครองส่วน
เอาชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ในการประกวดกระทงไฟยี่เป็งณทุ่งยางทัพแห่งนี้นะครับขอแสดงความใหม่นะครับ
ค่ะพื้นที่ของกองพลทหารราบที่เจ็ดนะคะก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลดอนแก้วนั่นเองค่ะ
รางวัลชนะเลิศการประกวดกระทงไฟครับขอแสดงความยินดีกับนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะครับ
มานะคะซึ่งการประกวดทั้งสามอย่างนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่
ร่วมในทีรางวัลชมเชยมังกรโคมลอยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่เป็นรางวัลชมเชยลำดับต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ ได้แก่ที่
ร่วมปล่อยโคมลอยด้วยกันที่นี่ด้วยนะคะ
ปล่อยโคมลอยด้านบนเวทีแห่งนี้นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับที่น้องๆเยาวชนได้ร่วมกันสืบสานประเพณียี่เป็งของเราด้วยนะครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดโคมลอยหรือว่าว่าวควันครับ ขอแสดงความยินดีและกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกมนตรีสัมบูรณานนท์นะครับท่านรักษาราชการแทนผู้
เราก็มีบูธนะคะของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทั้งหกจังหวัดมาด้วยนะคะ
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลตำบลห้วยทรายก่อนลำนะครับ รางวัลชมเชยแห่งหนึ่งรางวัลครับ จากลาบเทศบาลตำบลสันโป่งครับ ที่สามนะครับในการประกวดรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดลาบพื้นเมืองที่สามเทศบาลตำบลแม่แรมครับที่สามขอเรียนเชิญเลยนะครับที่หนึ่งนะครับคือที่สองนั้นลาบพื้นเมืองครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาครับ ขอเรียนเชิญครับ การประกวดลาบพื้นเมืองที่ได้ที่หนึ่งนะครับรางวัลชนะเลิศลำขนาดนะครับขอบคุณครับขอแสดงความยินดีตัวนะครับ
เราจะเห็นได้นะเจ้าว่าแม่ริมนะเจ้าบริเวณพื้นที่โดยรอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบของทุ่งยางทับแห่งนี้นะเจ้า
พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราจะร่วมกันปล่อยโคมลอยหรือว่าโคมไฟนะครับผู้บังคับการครับกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนะครับ
ค่ะใน
เราจะพร้อมสามสองหนึ่งครับ
ในการปล่อยโคมลอยในวันนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับในการปล่อยโคมไฟในวันนี้ณทุ่งยางทัพแห่งนี้นะครับ
ได้ขออนุญาตนะคะจากทางการท่าอากาศยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบ
ครับ กราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามนะครับท่านพลตรีสรายุทธ ดังทิพย์โทงามคำผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามท่านพลโทสมบูรณ์เอี่ยมโอภาสท่าน
รึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะของสมเด็จพระนเรศวรที่พระองค์นะคะได้เสด็จณทุ่งยั้งทัพแห่งนี้นะคะเรามีการแสดงแสงสีเสียงนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับชมหลังจากที่เราได้ร่วมกันปล่อยโคมลอยในช่วงนี้ค่ะ
และในเวทีแห่งนี้ครับหลังจากที่การแสดงแสงสีเสียงได้จบลงแล้วจะมีการประกวดนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดสาวงามนะครับผู้เข้าประกวดนางนพมาศณทุ่งยางทัพแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสาว
ด้วยมีการรำวงย้อนยุคจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วด้วยนะครับการจัดงานในวันนี้ขอบคุณทุกท่าน ของเจ้าบ้านกราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามนะครับท่านพลตรีสรายุทธ